ประวัติโรงเรียนวัดบวรมงคล โรงเรียนวัดบวรมงคลเดิมเรียกกันว่า โรงเรียนวัดลิงขบ ซึ่งเรียกตามชื่อของวัดบวรมงคลในสมัยนั้น เมื่อครั้งก่อนนั้น วัดบวรมงคลมีชื่อเรียกว่า วัดลิงขบ โดยชื่อนี้มีเรื่องเล่าว่า เมื่อแรกเริ่มสร้างวัดนั้น ลุงขบ ซึ่งเป็นผู้มีถิ่นฐานมั่นคง อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้น และมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงสร้างวัดนี้ถวายเป็นสังฆราช ชาวบ้านต่างนิยมนับถือลุงขบมาก จึงขนานนามให้วัดนี้ว่า วัดลิงขบ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป อาจจะทำให้ภาษากร่อน จากลุงขบเป็นลิงขบก็เป็นได้ ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ทรงพระราชทานนามของวัดให้ใหม่ว่า วัดบวรมงคล และได้ทรงสถาปนาเป็นพระอาราม แต่ก็ยังไม่นิยมเรียกกันโดยทั่วไปนัก ครั้นต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ กรมขุนธิเบศรบวร ปฏิสังขรณ์ และพระราชทานนามวัดให้อีกครั้งหนึ่งว่า วัดบวรมงคลราชวรวิหาร โรงเรียนวัดบวรมงคล เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งตั้งอยู่ในเขตธรณีสงฆ์ของวัดบวรมงคล ทางด้านทิศตะวันตก ด้วยเนื้อที่ประมาณ เก้า ไร่ สาม งาน โดยมีท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิวงศ์ รองเจ้าอาวาสวัดบวรมงคลในสมัยนั้น เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้ง คติธรรม พุทธสัง มังคลังวรัง ซึ่งแปลว่า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นมงคลอันประเสริฐ สีประจำโรงเรียน สีส้ม เป็นสีสดใส แสดงความว่องไว กล้าหาญ สีฟ้า เป็นสีเย็นตา ให้ความสุขกายสบายใจ ความร่วมมือ คำขวัญของลูกบวรมงคล รูปลักษณ์สง่างาม วาจางามเสนาะ ไม่ทะเลาะวิวาท ไม่เป็นทาสยาเสพติด วิสัยทัศน์โรงเรียนวัดบวรมงคล ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานของความเป็นไทย พร้อมก้าวสู่สากล อัตลักษณ์ของโรงเรียน ลูกบวรมงคล เป็นคนดี มีคุณภาพ ปัจจุบันมีนายวีระเจนชัย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวนสี่ท่านคือ นายสุเทพพรหมนัส รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นางจันทวรรณ อำไพ ครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสาวอารีลีอุดม ครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางชวีวรรณจิตตพิรัตน์ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนวัดบวรมงคล เปิดสอนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก กว่า หกสิบ ปี โรงเรียนวัดบวรมงคล ได้ผลิตนักเรียนที่มีคุณภาพสู่สังคม พัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้านภาษา ศิลปะ และเทคโนโลยี นอกจากนี้ยังได้ร่วมมือกับชุมชน และหน่วยงานภายนอกโรงเรียนจัดกิจกรรมอบรม และจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆ ร่วมกับชุมชนตลอดมา โรงเรียนวัดบวรมงคล มุ่งมั่นในการอบรมสั่งสอนนักเรียนของโรงเรียน ให้เป็นพลเมืองดีของสังคม เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ สามารถดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพร้อมก้าวสู่สังคมโลกอย่างเต็มภาคภูมิ
ไม่ยอใคร ถ้ามีใครกล้ามาราวีเราจะต้องสู้เขาเพื่อนำชัยมาสู่พวกเรา ชาวบม บวรมงคล ลูกคนบุรี ต่างคนเปรมปรีในกีฬาเรา สู้เพื่อเกียรติไม่เหยียดผู้ใด ไว้ลายในศักดิ์ศรีบม ไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่ถอยสร้างเกียรติประวัติ